ฝั่งนี้แดดแรง <laughs> นานแล้วที่จูนไม่ได้ทำไลฟ์ เมืองไทยตอนนี้กี่โมงเนาะ เนาะ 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 เอาวางไว้บนแก้วเบียร์ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ฝั่งนี้แดดแฮงค่ะ จูนเพิ่งย้ายมานั่งฝั่งนี้ <laughs> แฟนจูนอยู่ฝั่งนู้นกับลูกเขา กินข้าวเที่ยงกันเสร็จ อยู่บ้านเรากี่โมงเนาะตอนนี้ แดดแรงแต่ลมเย็นมากๆ พระเจ้าจอร์จ จูนมองหาไอ้ เขาเรียกว่าอะไร เซ็นเตอร์ไม่เจอค่ะ ว่าจูนจะมองจุดไหนดี <coughs> เป็นไงคะที่นู่น ที่เมืองไทย <coughs> ขอโทษค่ะ สำลักน้ำลายตัวเอง อยู่เมืองไทยจักโมงแล้วตอนนี้ อยู่นี่อีก 10 นาที 5 โมงแลง บ้านเฮาก็สิบ่ประมาณ ถ้าตอนนี้ 5 โมงแลง บ้านเฮาก็ประมาณ 4 ทุ่ม จูนคิดว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 4 ทุ่ม <laughs> บ้านเราก็ 4 ทุ่ม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนบ่ได้แจ้งไว้ก่อนเนาะค่ะ ว่าจูนสิไลฟ์ จูนบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว จูนก็เลยอยากลองเฮ็ดค่ะ พอดีพากันออกมาข้างนอก ตรงบาร์ บาร์คนจีนนะคะ เนาะ จูนก็เลยอยากสิไอ้นี่ แดดดีดีค่ะ เนี่ย แฟนจูนอยู่ฝั่งทางพุ้นกับลูกชายค่ะ ส่วนลูกสาวไปเล่นอยู่สนามเด็กเล่น แดดดีมาก ถึงมากที่สุด <laughs> มื้อนี้ประมาณ 14-15 องศาค่ะ อากาศดี แต่ลมเย็นค่ะ มาพี่น้อง ไผว่างมานั่งคุยกัน <laughs> สงสัยสิบ่มีคนว่าง <laughs> บ่ได้เอาแว่นตามาอยู่ฝั่งทางพุ้น เดี๋ยวจูนสิย่างไปฝั่งทางพุ้นอยู่ค่ะ พวกจูนพากันนั่งฝั่งทางพุ้นประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง แดดมันไปทางพุ้นเนาะจ้ะเนาะ พวกจูนก็พากันกินพวกมาม่าผัด แล้วก็พวกข้าวผัด เสร็จปุ๊บประมาณบ่าย 4 โมง บ่าย 5 โมง ฝั่งทางนี้แดดมันสิมาค่ะ จูนก็เลยย้ายมาฝั่งนี้ผู้เดียว เพราะว่าพ่อกับลูกเขากำลังเล่นเกมในโทรศัพท์ จูนก็สิตอบคอมเมนต์แฟนคลับ ซึ่งจูนบ่ได้ตอบมาโดนค่ะ เป็นอาทิตย์เนาะ จูนก็ขออภัยค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้จูนเริ่มสินั่งตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ อยู่เมืองปัมโปนาอากาศดีค่ะ แดดออก ลมก็พัดเย็นส่วยๆ แต่ประมาณสัก6 โมงแลงปุ๊บน่ะ หนาว หนาวสะบั้นค่ะ ตอน6 โมงแลงเด้ แต่ตอนนี้กำลังอากาศดีคักๆค่ะ แดดออกคัก <laughs> จูนเฮ็ดไลฟ์แบบบ่ได้บอกผู้ใดก่อน เดี๋ยวจูนสิพาย่างไปฝั่งทางพุ่นค่ะ นี่แหละค่ะที่จูนบอกว่าบาร์คนจีนเนาะ บาร์ประจำค่ะ บาร์เจ้าประจำ ที่เวลาจูนเฮ็ดกับข้าวหยังมาปุ๊บ จูนก็สิมาให้เพิ่นกินนำเนาะค่ะ เดี๋ยวจูนพาเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ อยู่เมืองปัมโปนาบ่อนุญาตให้นั่งในบาร์เด้อค่ะเด้อ ว่ามือจูน Hola. <laughs> มาติน่ากับโซเฟีย Hi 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 บ๊ายบาย <laughs> เด็กน้อยค่ะ ให้ดูเห็นหน้าไม่ได้ค่ะ ฝั่งด้านนี้ นี่ค่ะ โอ้ย มือจูน ปาก ไหนบอกว่าไม่เล่นเกม เอ้ย อยู่เล่นเกมเห รอ
I'm playing game.
ฮะ
Look, look, look. I'm losing now.
เฒ่าแล้วเพิ่นนี่
Oh yeah, leave my hair alone now. Or my lack of hair.
<laughs> You said Sudoku.
I just changed now.
<laughs> That side's too hot, honey. That side was good, but it's windy.
Okay.
เนี่ย เดี๋ยวจูนจะเอาที่ปิดหน้า ไม่รู้จะปิดได้หรือเปล่า
Have to go home now, eh?
โอเค <laughs> เด็กๆจะกลับบ้าน เพราะว่าประมาณ5 โมงหน่อยๆไปส่งแม่เขาค่ะ สองสาว <laughs> Yes, that's right. นี่แหละค่ะ ข้างในเพิ่นบ่ให้อัน อยู่เมืองนี้เพิ่นเปลี่ยนกฎเนาะค่ะเนาะ ตะพัดมีโควิด เพิ่นบ่ให้นั่งข้างในบาร์ค่ะ คันนั่งข้างนอกก็ให้นั่งห่างกัน นั่งโต๊ะหนึ่งได้สี่คนก็พอค่ะ นี่แหละค่ะ กฎของอยู่พี้ค่ะ แต่คันเฮาบ่ดื่มนี่ ต้องใส่หน้ากากค่ะ คันเฮาดื่มเนี่ย บ่ต้องใส่หน้ากากค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คิม จูนไม่ได้นัดใครเลยค่ะว่าจูนจะทำไลฟ์ พอดีอากาศดีๆ นั่งชิวๆอยู่คนเดียวก็เลย โอ้ เดี๋ยวทำไลฟ์สักหน่อยให้ดูบรรยากาศตอนที่ช่วง pandemic เนาะ ช่วงของโควิด ให้ดูว่าที่เมืองนี้เป็นแบบไหน นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เงียบเงียบหน่อย ประมาณสัก 6 โมงเย็น คนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ <laughs> ช่วงนี้ วันนี้มันวันอาทิตย์เนาะ คนก็อยู่บ้านทานข้าวอะไรกันอย่างนี้แหละค่ะ จุนก็อยากจะไลฟ์ตอนนี้ไม่ได้บอกใครๆเลยว่าจะไลฟ์ อากาศดีนั่งนั่งไปก็เดี๋ยวลองไลฟ์สักครั้งหนึ่งสิ นานแล้วที่ไม่ได้ทำ ทักทาย เนี่ยค่ะ อุ้ย อากาศวิว ที่นี่ตำรวจจะขับรถตระเวนตรวจนะคะ ทุกบาร์หรือเขาจะเช็คว่าโต๊ะหนึ่งนั่งเกินกันไหมหรืออะไรเงี้ยบางครั้งเขาก็เดินเข้ามาตรวจในบาร์อะไรประมาณนี้เขาก็คุมอยู่ ถึงเขาไม่ให้กักตัวหรือกักบริเวณเหมือนสมัยเหมือนปีที่แล้วเนาะ แต่เขาก็มีมาตรการในการควบคุมไม่ให้คนเยอะ แต่ส่วนมากบางครั้งวัยรุ่นมันก็คุมไม่ได้ค่ะวัยรุ่นที่สเปนก็คุมไม่ได้จริงๆ ก็ต้องยอมรับจุดนี้ไปแต่เราคนมีอายุแล้วเนาะ หมายถึงว่าเราวัยกลางคนแล้วเราก็รู้ว่าเราต้องทำตัวแบบไหนในการที่ เราออกมาข้างนอกแบบนี้ เราต้อง save ตัวเองขนาดไหนวัยรุ่นเขาไม่ค่อย save ของเขาหรอก <laughs> เราก็ปล่อยเขาไป <laughs> แต่เรารู้ตัวเราเองว่าเราต้องทำแบบไหนเนาะคะ เนาะ <laughs> จูนจะมาไม่นานนะคะ แต่จูนอยากจะให้ดูค่ะว่า เป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวช่วงเย็นๆไปส่งเด็กก่อน พวกจูนอาจจะมานั่งอีกค่ะเพราะว่าที่นี่มันค่ำ พระอาทิตย์ตกประมาณ สองทุ่มครึ่งค่ะ สองทุ่มสี่สิบได้ มันถึงจะมืดค่ะที่นี่ หน้าสปริงนะคะหน้าสปริงอยู่ค่ะยังไม่เข้าซัมเมอร์ <laughs> ขอบคุณพี่คิมนะคะที่ทักทายค่ะนานมากแล้วพี่คิม ไม่ได้ทักทายกันนะ โอเคค่ะวันนี้ก็แค่นี้ละกัน คนที่ ไม่ได้ทันจูนไลฟ์ก็จูนต้องขอโทษด้วยเพราะว่าจูนไม่ได้แจ้งก่อนล่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันค่ะคิวกิน <laughs> บ๊ายบายนะคะดูแล take care ตัวเองด้วยนะคะตอนนี้โควิดมันระบาดง่ายมากเพราะมันมีเชื้อใหม่เข้ามาเนาะ โควิดของอังกฤษ <laughs> นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะคะวันนี้จูนขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ ทีนี้ต้องหาที่ว่าจูนจะปิดยังไง เพราะว่าจูน ปิด เอ็น